ซีมกับซีมโพดดอกเนาะ
พอแล้ว
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพอกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง
นี่นักเรียนตัวนี้นี่
<laughs>
ข้างหลังก็
อย่างเนาะ
แดง
เปิดกล้องมาเลยเห็นแต่หัวกับหัวพี่น้องเอ้ยตายเลยเดี๋ยวไปไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกูก็นีสนี่
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุงมาลูก
โอ้
ก้มลงเลยลูก
มีแต่ผู้หูจักความ
แต่หัวกับหัว
โอ้สบายดีพี่น้องมือเดียวเลยพี่น้องข้าจะหมกข้าวยังจะเอา
หัวจนน้ำลายแตกน้ำตาแตก
ตอนนี้บ่มีเนาะ
น้ำลายจะแตกผม
อันนี้แหละกันแหละมันแมงหมดเลยดิคือเอาแบบ
แม่นว่ามันเป็นเดือนน่ะเนาะ
หมากมันแก่ๆไปสิแล้วมันแมงไง
ยาย
พากันนั่นหัวควนเว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
กระจาดจะมาสอบ
พามักพร้าวก็ได้
ว่าเพื่อนเพื่อนแท้ตายเอ้ย หืม
<laughs>
ใช้ทองยางเฮ้ย มึงเอาเองสิเอาเอง
ตัดออกเป็นหมากบัวเธอเอาไปแช่
ผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อยเอามา
โอ้ยตัดเอาแต่ปากมัน
เฮ้ยญาติกันบัดนี้ฮะ ฮะฮะสิตีกันแล้วบัดนี้
เห็นมีนะจ๊ะ
มันที่หน้ามัน
โอ้
เวลาปลาทุกอย่างมาใส่ไปเลย
ย ตีกันแล้วบัดนี้
แก่
ทำแพง
พอแล้วเป็นหมกข้าวแก่เทิน
โอ้ยเป็นตาหัว
อุ้มมะพร้าวซะล่อน
เจ๊ยังได้ข้าว
โอ้แม่น้องกิ๊กก็สิอาบสิตัวเองแล้วบัดนี้
นี่เขามา
เด็กข้าว แบกหมากผ้าแบกน้ำมัน
โอ้ย ของกินน่ะของกินน่ะนักปานใดกับป้าบ่ว่างนะเบรก
แม่น้องกิ๊กหมักนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของหมัก ท่านผู้เอื้อยบอกว่าจับถอดูอยู่นั่นนี่พี่น้อง
เออ
เอ้ย
แต่ได้มาหมักน้ำมะพร้าว
ใหญ่เติบได้เนาะหมากมันก็ได้เนาะ
แม่นมาไม่ใหญ่เติบแล้วขนาด
นี่นั่นนำมันจังไรเนาะ
แม่นหมากบักใหญ่
อันนี้เด็ดบาตายจะเสียอะไรก็พอ
เอาซ้ำนี่แล้วก็มาจุกัน
ตัดมีแนวหิวก็ไปใส่
เอาใส่รถ
บ่ต้องมาดอกเพราะว่าเฮือนไผเฮือนมันเมื่อยก็สิ
ไปใส่กระตาโหลดเฮา
เอ้ยแม่แม่
ญาติจับละหน่อยละหน่อยใส่กระสอบแล้วมันจะ
เออ
แต่ก็ตัวนั้นดี
มีแนว
ตัดเป็นลูกเป็นลูกติ
ตัวไหนให้ซุปเจ้าผ่ากินซะ
เดินอะไร
เอาเนี่ยเอาไว้
ผ่าเด็กน้อยสมาสิแล้วก็ผ่าแม่
ตายเอ้ยเอาไว้ให้เด็กหน่อยกินซะ
เอา
เอา
หน่วยหนึ่งก็
หน่วยเดียว
พายโลดพายเด็กน้อยกินนี่แหละ
พอแล้ว
เอาหน่วยเดียว
มีโทรจังอันเลย
เอามาอีกไปโทรอ่ะ
เอามาอีกไปลูก
มึงสิเอาจังหน่อยเฮ้ย
นางบิว
เอาหน่วยเดียวพอผ่าเดียว
ไปเอาอีกแล้ว
ได้แล้วก็ให้เราผ่าลูก
เออทางนี้แจ้งกลัวหน้าเจ๊งามๆกับจนว่า
โอ้ยอันนี้มันบ่มีน้ำเด้อบ่ตาย
อองตองอยู่
เอ๊ะ
โอ้ยเจ้าสั่นมาเลยนี่มาเสือก็ค่อย
เฮ้ยมาพาขี้ตัวมายังนี่
จ้ะเจ้าผ่ามาเลย
เบิร์ขอผ่ามันก่อน
บ่ต้อง
เช็ค
<laughs>
เช็คมันก่อน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ถือเมื่อจะไหนนักสื่อได้
นี่บ่มีน้ำสักอันเลย
โอ้ย
บ่ ข้าวหัก
เบิ้งเขาเบิ้งก่อน
กระเบิ่งลูกหน่อย
ขอเบิ่งก่อนว่าซั่น
อันหน่วยตะอีทกันยังมี
เออหน่วยทำอิฐก็ยังหน้าบักหลายๆเฮาว่ามีนะ
อย่าผ่านะเฮ้ยผ่าไปเรื่อยๆนะเสีย บ่ลองเบิ่ง
เอาก่อนตัวนี้
โอ้ยดีกว่าได้
บ่ได้เสีย
ถ้ามีนวล
ลองเบิ่งว่าซั่น
เสียไปซ้ายบักข้าวหมากบ่ใหญ่บ่
บ่เขาผ่านทางเขาตู้เย็นเลย
อุ้ย สบายว่าไป
คันแม่นไม่ขี่ตัวก็ถือเมื่อพอเมื่อยเฉยนะ
แม่นว่าแม่นกว่าบ่ตายแล้วพ่อว่าถือแต่กิโลเอาตาย
ขี่แต่โตยังแต่โตบ่รอดแล้วเนาะ
นักโหลดมา แก่มะพร้าว3ลูก4ลูกพี่น้องเมื่อแล้วเพราะว่า
กินบ่ได้
บ่มีมะพร้าวกินบ่ได้บ่สิได้เนาะ
รถจักรกันแก่คนกันนักพอแห้งแล้วบ่
โอ้ย
<laughs>
ไปชุกไซมีได้เนี่ย
มีบ่บ่ตา
พาเอาน้ำมาน้องวิวเลย
นี่น่ะ
นี่บ่ต้องผ่า
โอ้โธ
น้ำ
่
โอ
มันคือ้เบาแท้
เอาไหมเอาจิ้ม
ลอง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 
เจ้านี่ว่า
ลองจิ้มดู น้ำแตกเปาะ
บ่มี
บ่มีน้ำโอ้ยนวลกับบ่มีเลยจ้า
กี่ตัวแล้ว
เต็งว่าแล้ว โดนน่ะบ่ได้เสื้อเต้โดนน่ะ
ข้าวน้ำขัด
โอ
โอ้ยเดือนกินมันแล้ว
้ เดือนกินเบิด
เออ
ใช่แล้วเอาลงมากินก่อนเดือนเนาะ
เลย
นี่นี่นี่
<laughs>
นี่อีนี่
นี่
เดือนค่ะ
มันตัวไหนก็ผมมีน้ำอ่ะ
นี่มันกินหมดเลย เนี่ยบ่มีบันทึกตายได้เนี่ย
อืม
มีนี่
เออฉันมีระบอกนะ เออ
อันนี้คือหนักกว่า
จ้าข้าว
เบิร์ดเช็ดมึงกัน
นักๆก็จักว่าขี้ตัวไปจักเอาอีก
กันมันคือยังเนี่ย
<laughs>
ตัวนี้ก็เบาๆนั่นล่ะมีนะ
ทำไมมีนะ
มีน้ำแสดงว่ามี
บ่
อืม
โอ้ยมีเยอะซะนี้ โอ้ยังแซงไหนบ่ตายบ่
โอ้
มือหนาใหญ่
<laughs> มื้อหน้าบ่
ไม่ได้ค่อยเลยมีไม่ค่อยเลยเอาลงมากินไม่แต่ปลามันแก่
อย่าพาตัดถิ่มได้อสะกกมันนี่
มันจะปลาไปแก่แก่แก่มันจะ
<laughs>
มันเป็นหมากแก่แล้วก็ตกลงมาใส่อุณา
อื
อันนี้ก็จักสิย่อไว้หยังเนาะวางไว้เด้อ
ม
ฉันบ่เอาบ่เนาะ
บ่ตายแล้วให้ข่อยถือไว้
สงสัยสิมีเด้อตัวนี้เด้อ
เขาถือกะถือนะสนี่กะเนาะ
สงสัยซื่อๆ
แม่นแล้วให้เสื้อบ่ตายบ่ตายให้ถือไว้ว่าซั่นถือแล้วบ่วาง
มีกะเอาสนะ
โอ้ยเขาบ่เชื่อได้สิมีผู้ขึ้นให้กิน
บ่ได้บอกให้วาง เนาะแม่นว่า
อุ้ย
ต้องเอาใจเราจักหน่อยเนาะเว้ยของข้าวก็ต้นบางใหญ่สูง
แม่น เอาใจเราฮะ ตอนนี้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูลุ้นลุ้นลุ้น
มีบ่วะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลุ้นลุ้น
ลุ้นน้ำลุ้นน้ำ
มี
โอ้
อ้ายมีน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ปา ดโธ่
เดาผิดแล้ว
แต่เขาเอ้ย
แก่คักบ่
บาดนี้
เฮ็ดได้บัดนี้
เห็นได้บาดนี้เอ้า
นี่อาเซ่จะมีให้ร้านกิน
ใส่ห้องน้องบิว เอากระโถกระโถความเลย
เออ
เบิ่งมา จับ
ความเลยนะตาย
อาศัยสภาพเสียงดังไง
เอากระโถความ
มา
บ่ตายในน้องบี้ยังอันนั้นรู้เรื่อง
โอ้ย
บอกแล้วว่าเอากระโถนะปากกระโถนะความ
โอ้ยน้ำน้อยเดียวไหนล่ะ
พาออกแล้วก็เราเอาน้อยๆแล้วมันเหี่ย
มันจัง เนาะเอาไปเก่าเนาะ
ไม่ใช่นั่นนะห้องแม่ลูก
จังบ่ได้นะ
เอาใส่ถุงยางอีก
มันยากโอ้ย
เดี๋ยวไปเอาถุงยางมาใส่อีกลูก
ลอกออกแบบเก่าหั้นแล้ว
เขาไปใส่ตู้ไว้
กินเถอะพี่น้อย พอดีบ่
ยิ่งแก่ยิ่งมันใช่ไหม <laughs>
มันเลย มันจะมันข้าว
อันนี้หมักพร้าวด้วยพี่น้อง
มันยิ่งมาอร่อย
ตามทำขวดทำไป
อ่อนๆแล้วอร่อย
<laughs> หญ้าอ่อนใช่ไหม
อืม ไม่ได้อยากซื้อ
ว่าหยอกว่าเนื้อหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้ออย่าดราม่าเด้อพี่น้อง คันมาเว้าก็บ่ได้หัวนะมานำกันสี่สาวอู้หัวอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
ทำไม่ได้
กี่โมงแล้ว
ค่ำแล้ว
ไว้
เมื่อน่ะได้
แป๊บเดียวไว้ เปิดขี่รถมาฮอด
ไปอีแม่ถ่ายนั่นนี่
เราให้พาไป
ลาสิมานี่เด้บ้านหัวน้ำสางนี่เด้
อืม
ลาสิมาวัดน้องมิก
ไปส่งกันนั่นนี่ก็เลยค่ะ
ทำไมเพิ่นสิมาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมจำศีล
แม่น
เพิ่นเห็นหลายคนก็มาเนาะเพิ่นก็อยากจำศีลปฏิบัติธรรม เพิ่นก็เลยสิมา จักสิได้จักมื้อแหละ ตอนนี้เพิ่นก็รอซุเฮาเมื่ออยู่ เฮาก็รีบๆเผาๆตอนนี้
ลิงไม่ให้ที่ใส่ผ้าเนาะเกี่ยวกาดเอาโลด
จีกขวกจีกขวกแล้วเนาะ
อุ้ย อาชีพแบบลิงก็ยันพี่น้องอาย
<laughs>
เห็นแบบลิงก็ยันพี่น้องอาย
พี่น้องอายว่าซั่นตัวเองแล้วอาย
โดนแหละพี่น้อง
ว้าวก็บ่อยากถือแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ส่วนกินจะเถื่อ
ว่าตัวเองสิอายพี่น้องว่าพี่น้องสิอายเพิ่น
จะไปเก็บผักกระแยงอีกแล้วว่าคนเตี้ยบ่สูง
บ่หามันแม่ยังบ่ได้มาบ่เอออุ้ยยังบ่ได้มาบ่ ป้าโทรไปตึกสะดุ้งแต่เช้าเพิ่นยังบ่ได้มา ไปตึกสะดุ้งแต่เช้ายังบ่ได้มาเลย
เพื่อก็ข้ามบ่ได้
อืม
อุ้ยหน่วยบักใหญ่
อะไร มาว่าไง
อย่าจกมือเข้าไปเด้อ
<laughs> ตกปู
เอาอีกนะไม่หกเผา
มา
เอาอีกหน่อยนะฮะเอาไปรถ
อืม ไว้
สิผ่าตัวนี้
ไปผ่านที่
ผ่าตัวนี้
เอาไว้เด็กน้อยกิน
บ่เอาน้องบิว เอาไว้กินรถ
เออเอาตัวน่ะไปให้ขึ้นรถไป ผ่าตัวนี้สองหน่อยนี่ก็พอแล้วครับ
เขาก็จะได้เมื่อไหร่ละ
ข้ามแล้วจ่าย4
แมน
โมง
ป้าสิได้เมื่อเหรอ
เอาให้แค่นั้นนี่
ฮะขโมยขอบใจหลายๆ
น้องฟ้า
เดี๋ยวเมื่อไปได้บัดนี้
เออ
ป้า
ขอบใจขอบใจเอาน้ำมาข้าวแก่
เด็กๆสิเมื่อป้าเลยเด้อ
เอาไปเลยบอกว่าเฮ้ยลูกต่อดิ เดี๋ยว
ลูกต่ออยู่ไส
สู้
ไปเบิ่งของฝากของต้อนกันพี่น้องเอ้ยมาก็บ่อยากได้ของฝากดอกเพิ่นหักให้ตลอด อันนี้สบายดีป้าลุงด้วยเลยเฮ็ดเป็นบ่ทูซ่า เออผู้เสื้อแดงให้ได้ซะ
อย่าพา
บ่สมขี้ดื้อได้นะมานะแม่ มา <laughs> ย่านพี่จอกอยู่พี่
ตาแม่เพิ่นเตรียมมาให้แล้ว
เออมีกันนะ
โอ้พี่น้องบัดนี้ก็สิมากินแล้วพี่น้องบัดนี้ได้แล้ว น้ำมะพร้าว เป็นจังไดใส่น้ำตาลลงไป
อ่อนบ่นี่
แม่น้องกิ๊ก นั่งก็นั่งโตแดด <laughs>
มันน้อย
สองจอก
เดี๋ยวไปเฮ็ดดอกขนมมาสิเฮ็ด
ใส่ซองจอกเลยพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะจะนั่งรอคิวบ่
โพดโพ
แม่น
นั่งรอคิวก็กินเอากินเอาผู้กินก็ได้
ตัวนี้ก็รอคิวคือกันก็เล่นแถวกัน
เรียนแถวว่าซั่น
รอคิวรอคิวกับพี่
ตู้เย็นไปที่ปล่อยเนาะ
กินแล้วก็เมื่อ <laughs> เจ๊เขาบ่กิโลเขาเอาพอดีพอดีเขาก็กิน
มื้ออื่นน่ะบ่มาได้มื้ออื่นมื้อฮื้อจังมาเจ๊ไปเอาหอย
บ่แซ่บบ่
มื้ออื่นน่ะบ่มามื้ออื่นไปหาหอยให้
ตามสั่งน้ำตาลมาละ
หาปลาเล็กให้
บ่น้ำตามันยังบ่ได้ละลาย
อันหมักแบบนั้นคือ
ตึกฉันตั้งแต่ตอนเช้า ก็ประมาณเลยก็แสบตากยาก
เฮาก็สิเขย่า ของซุมโตกินบ่
ยายสิไปไสมื้ออื่น
จะดู
สวัสดีพี่น้องแน
สบาย่ดีพี่น้อง
<laughs> เพิ่นลืมค่ะแต่เว้าพี่น้อง
ไปตึกจะดูลืมว่าขอโทษขอโทษ อันที่ไปตึกจะดุ้งเอาปลารถมาตาก
เพิ่นสิไปตึกสะดุ้งนั่นเอาปลามาตากไว้ว่าซั่น
บ่มันใกล้ยามแล้วฮอดยามที่หนึ่งเข่าแหละ
เออจักหน่อยก็มาอีกแล้วนี่ มาเบิ่งว่าเฮือนสิฮอดไสอีกอยากเห็นนั่นตอนมุงอะนะ
แม่น
<laughs>
ไปบ่ไปมันคำ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้มุ้งแล้ว
ใกล้สิได้มุงแล้ว
ยายใกล้สิ หัวอยู่เบิดมือเลยยายค่ะ
ดีใจดีใจบ่ยาย
ที่ดินก็ได้เข่าน้ำเลย
สิได้มุงเลยดินก็ได้เลยทำยายสิดีใจ
โอ้ยยายดีใจชวน มือแต่ดึกๆโห
ส่วนดินนะ
แม่น
เออเก็บออกเลยเด้อไม้ทางในน่ะเด้อส่วนดินเขาน่ะ
หวานอยู่ซะนี่
ไม้น้อยๆแน่ๆน่ะ
เออเขาเจ้ายังอันนั้นเขาเจ้ายังเอาห้องอันนั้นอยู่
หวาน
โตขยะหวานบ่
ห้องอัน
น้องขยะก็
เขา
ห้อง
กิน
อันนั้น
เสาห้องอิหยังอะไรเนาะ
แม่น
เอาอย่าง
เย็นมาลองดูละสาว
ทั้งกินทั้งหายพี่น้อง
มื้ออื่นนี่ยายสิไปเอาหอยยายสิไปตึกกระดุ้งมื้ออื่นนี่
ทั้งกินทั้งหาย
กินเมื่อน้ำทางกับเขาจอดรถซ้ำเหรอนะเขากิน
อันนี้มาดิ้นไหวบ่เนี่ย
ลองก่อนพี่น้องบ่ได้กิโลคือแม่น้องกิ๊กได้
แม่น
ครึ่งแก้ว
เผากันอยู่ กิโลกินหลาย ดีอย่าง
จักสิว่าดีใจซำใดเลยขินยายก็ได้เสือยายก็ได้ผ้าห่มยายก็ได้มุ้งยายก็ได้ บัดที่ดินเขาเฮือนก็จูนพูน
เพื่อนก็สิได้ขึ้นอยู่เลย
ยายลุกแต่เด็กเลยชวน
สู้เมื่อยดุอะไรกว่า ตายปลาเฮือน
แซ่บ
เรื่องพญาติพะเยาหะโอ้ยหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกมือจากเมื่อยก็เมื่อยมือจากดีก็ดีหั่นแหละ
แต่ว่ายายบอก
แม น
FC ด้วยว่ากินหลายบอกกินข้าวกินหยังน่ะ
กินหน่อยได้มือละเทื่อสองตึกตอนแรง
เห็นยาย ยายกินข้าวมื้อละเทื่อสองเทื่อตอนแลง
แม่นแต่ว่าเพิ่นคนเนื้อหนังเนาะ
แม่นเพิ่นจะคือเพิ่นบวมนี่แหละ
ยังอ้วนคือเก่ายัง
เพิ่น
คือเพิ่น
บ่จ่อยลง
บวมเพิ่นบวม
แม่นเพิ่นคือเพิ่นอ้วนเพิ่นบวมแหละพี่น้องเอ้ยขนาดว่าเฮากินมื้อหนึ่ง3คาบพี่น้องก็ยังบ่เห็นอ้วนเด้
ตายมากินเด้อนี่เด้อ
เมื่อป้าแล้วเด้อ
สิได้เมื่อปลาแล้วได้บัดนี้
เมื่อด
ห้ามแล้ว
ีขอบมกขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
แม่นแม่น
สาธ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเลย
ุ
อ่า
หายพยาธิโรคาเลยพยาธิก็หายมาใกล้มีแต่ความสุขความสบายเด้อมีแต่เงินแต่คำเลยต่อไปนี่ฮะ
สุขุสุขคนเด้อทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เนาะสบายดี
สบายดี พริกเผาให้อีเต้าในซุป
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เจ๊แห้งสิจกทงหลังได้สามยันหาเลยจกทงหน้าได้หายันซ้ำเลย
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี